สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เจอกันที่สนามว้าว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 วันนี้เด็กอ้วนน้องก้าวของเขาค่ะสิพาเอาว่าวขึ้นว่าวนกว่าสั่นเบิงเด้อมันสิขึ้นบ่ว่าวนกเพิ่นน่ะ
ถอดหางออกเลย ถอดหางออกเลย
อันนี้คือสุดรอประจำทีมงานค่ะ อันนี้คือไวจิ๋วนะไวจิ๋วเรียกร้องมาอยากจะเล่นบ๊ายบาย FC ก่อน
นี่พี่เฮ้ยอันนี้อนุบาลเลย โอ้
อันนั้นก็คือหัวหน้าแก๊งค่ะ คนนั้นก็คือจะรอปล่อยว่าวให้น้องนะคะ
เฮ้ยมึงอย่าจับมึงปล่อยเชือกดีๆดิก็กูปล่อยไม่เป็นไอสัตว์มา
จะมาทดลองว่าวกัน
ไม่ต้อง
อุ้ย ลมคือแรงมาก ตั้ง
หัวรถ
เขาก็จะทำประมาณนี้นะ วัยรุ่นฟันน้ำนมเรา น้องก้าวและทีมงาน นี่ก็คือมีว่าวอีกตัวหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นไปแล้ว
หางไม่เท่า หางไม่เท่ามันก็เลยหมุน
นี่ค่ะ
หางไม่เท่ากัน
เดี๋ยวขึ้นใหม่
พี่ดาบด้วย
วันนี้ทีมงานเราก็เอาไข่หำมาขึ้นนะคะ
อาชาติถ้อดหางหมดเลย
โอ ย ครั้งที่สองแล้วนะทุกคน
แม่งเอ้ย
อีกเทื่อนึงถ้ามันบ่ขึ้นนี่แอดมินสิเอาไปเผาได้บัดนี้
ไม่ได้ว่าใครว่ามันดิ อันนี้ว่า
ไป ชืด เอาขึ้นไม่ขึ้นครับ ขึ้นไม่ขึ้นทุกคน ขึ้นไม่ขึ้นมาเป็นกำลังใจให้เสียก้าวหน่อย อุ้ย จะขึ้นแล้วก้าวอีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้ยก้าวเอ้ย อ่ะเริ่มใหม่นะคะ อีกรอบนึงรอบที่สี่แล้วเด้
ไอ้โมรอบนี้ไม่หมุนจับที
คนวิ่งเราก็หุ่นประมาณนี้นะทุกคน แต่ก่อนนี้เสียก้าวเรา100 โลนะคะ ตั้งแต่ถึงฤดูว่าวมานี่รู้สึกว่าเสียก้าวจะผอมไปเยอะ ชุบชุบ
เราไม่ว่าเป็นเหรอ
ไป อันนี้รอบที่สี่แล้วนะ <laughs> ตัวนี้ลงไปแล้ว อันทีนี้ก็พักว่าวนกไว้ก่อนนะทุกคน แอดมินจะพาเอาว่าวหำขึ้นก่อน หำตรงเด้อหำตรงจะหำตรงขึ้นก่อนมือนี้ ลมแห้งมากเลยค่ะ ลมดีมากเลยนะ ฟ้าก็ร้องด้วย อบอ้าววันนี้สงสัยฝนต้องตกแน่ๆ กำลังปล่อยเชือกนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะว่าว่าวหำเราจะขึ้นไหม เอาหนึ่งสองไป เอานะโมวิ่งวิ่งวิ่งนะโมวิ่ง โอ้โห วิ่งแค่นี้นะถอยสองก้าวเนี่ยนะให้ว่าวขึ้น จับแน่นๆลูกจับแน่นๆ โอ้โหว่าวหำขึ้นแล้วเรียบร้อยนะทุกคน ต่อไปเขาก็สิไปรุ่นว่าวนกกับเสียก้าวเด้อว่าสิขึ้นบ่สี่รอบแล้วยังบ่ขึ้นเด้ รอบนี้สิขึ้นบ่ถ้าบ่ขึ้นเอาไปเผาเด้อก้าวเด้อ นั่งเฝ้าไว้นะ โอเคไหม ว่าวไข่หำนะทุกคน แต่ว่าบ่แม่นว่าวหำเด้ว่าวหำมัน พักผ่อนหำก่อนช่วงนี้ ตอนนี้เบิ่งไข่หำไปก่อนเด้อค่ะ นี่ก็จะมาลุ้นของเสียก้าวกันนะคะ เราจะมาลุ้นเสียก้าวกันว่าว่าวนกเสียก้าวจะขึ้นไหม เรียบร้อยว่าวเสียก้าวรอบที่5นะทุกคนถึงขึ้น เกือบโดนแม่ไปเอาไปเผาไฟแล้วนะคะ สงสัยมันจะกลัวแม่ไปเอาไปเผาไฟเนาะ ว่าวนกอะไรนี่เสียก้าว อ๋อว่าวนกฮูกตาโต
อะไรวะ ไม่จะตกอย่างเดียวอ่ะ ต้องต่อยลงอ่ะ
ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทั้งว่าวนกแล้วก็ว่าวหำโตงว่าวเสียก้าวก็ขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนไม่เกินความสามารถของเรานะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ทีมงานของเราเพื่อที่จะให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ